สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าค่ะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจแนะนำมากๆ ถูกใจแอดมินมากๆเลยค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ใบที่แอดมินอวยเนี่ยคือรุ่นไหนใช้งานแบบไหนได้บ้างทำไมแอดมินถึงอวยหนักๆเลย อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาล Merry Christmas และปีใหม่จะมีสินค้ามาอัปเดตกันรัวๆ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไปด้วย น้องคนนี้ค่ะโนริต้าค่ะ แต่โนริต้ารุ่นนี้จะเพิ่มขนาดขึ้นมาหน่อยนะคะ โนริต้าคลิปก่อนโน้นจะเป็นโนริต้า15 ค่ะ แต่รุ่นนี้จะเป็น 19 นะคะ เพราะฉะนั้นโนริต้าใบนี้ C1584 มีความกว้างเท่าไหร่จากซ้ายไปขวามือนะคะ จะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่ง เห็นไหมคะ ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย ความสูงจากบนลงล่าง 4 นิ้วครึ่งค่ะ สามารถใส่อะไรได้บ้าง iPhone ได้ Samsung ได้ กระเป๋าสตางค์ได้ ไม่มีปัญหา เห็นไหมคะ อย่างที่แอดมินบอก อวยหนัก อวยจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ ส่วนตัวแล้วเมื่อเทียบกับน้องโนริต้า15 เนี่ย feel การใช้งานจะใกล้เคียงกันนะคะ คือเป็นคล้องมือก็ได้ top handle ก็ได้ และถ้าคุณมีสายยาวอย่างที่พี่บอกนะคะ สายยาวคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนกระเป๋าใบนี้ให้ใช้งานในลักษณะของ cross body ก็ได้ shoulder bag ก็ได้ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุ้มค่ากับราคา ที่ตอนนี้เนี่ย coachบอกเลยนะคะ Coach Outlet ราคาสูงเมื่อเทียบกับต้นปี 63 แล้วไม่มีทีท่าว่าราคาจะลงแล้วนะคะ ตอนนี้ถูกใจชอบใจรีบทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้ทาง Coach Outlet ที่อเมริกาโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ อันนี้เพีย จิกมา ได้แค่ 1 ใบนะคะ บอกเลยค่ะ มีแค่ 1 ใบเท่านั้น เป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆ หนังแคนวาสสีขาวลักษณะแบบนี้ ไม่ได้ดูแลรักษายากนะคะ แคนวาสดูแลรักษาง่ายๆ ทำความสะอาดได้ง่าย ถ้าถูกใจชอบใจ ทักทายกันมาเลยค่ะ อันนี้พี่ซูมให้ดูว่า ห่วงของเขาเป็นแบบไหน ห่วงเป็นสีเงินธรรมดานะคะ สาย material ด้านหน้าที่น้องที่เป็นลายปริ้นรถไฟ น่ารักมากๆค่ะ คล้องแขนได้เห็นไหมคะ top handle ก็ได้ ใช้งานในลักษณะของ cross body ก็ได้ shoulder bag ก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ